กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมเฉลิมพงศ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2จังหวัดภูเก็ตพรรคก้าวไกลยกเกาะครับ ผมต้องขอขอบคุณท่านประธาน ที่เปิดโอกาสให้ผมได้ร่วมอภิปรายนะครับรับทราบรายงานผลปฏิบัติงานของพนักงานปปส.ในการปราบปรามยาเสพติดประจำปี 2564 เท่าที่ผมได้ศึกษารายงานของเจ้าพนักงานปปส.ผมต้องขอชื่นชมที่ท่านได้รายงานแผนปฏิบัติงานการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดรวมถึงสถานการณ์ยาเสพติด ในปี 2564 ในประเทศไทยนะครับรูปเล่มรายงานสวยงามนะครับสีส้ม นะครับผม เนื่องจากกฎหมายกำหนดให้ต้องมีการรายงานใช้อำนาจต่อสภาผู้แทนราษฎร รายงานฉบับนี้จึงเป็นรายงานเฉพาะการใช้อำนาจ ของเจ้าพนักงานปปส.ที่ทำหน้าที่ ปราบปรามยาเสพติด ซึ่งเป็นการรวบรวมประมวล สังเคราะห์รายงานปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานปปส.ทั่วประเทศ แต่ท่านประธานครับ เนื่องจากเป็นรายงานภาพรวม จึงเป็นที่น่าเสียดายว่าทำให้สภาแห่งนี้ อาจไม่ได้รับข้อมูล บางเรื่องเช่นสถิติการจับกุม การครอบครอง การบำบัดในส่วนภูมิภาคต่างๆหรือในจังหวัดต่างๆหากในปีต่อไป ท่านจะสามารถรวบรวมข้อมูลสถิติ เหล่านี้ไว้ในรายงาน จะทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้รับทราบสถานการณ์ยาเสพติด ในพื้นที่ของตัวเอง เพราะว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่สำคัญในทุกพื้นที่ ท่านประธานครับ โดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวนานาชาติ หากเราไม่สามารถจัดการปัญหายาเสพติด ได้โดยเด็ดขาด นอกจากกระทบกับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนเยาวชนชาวไทยแล้วอาจยังกระทบ ต่อภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวระดับโลก ผมได้ทราบข้อมูล จากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่เดือนตุลา 2565 ถึงกรกฎาคม 2566 จังหวัดภูเก็ตมีสถิติการจับกุมยาเสพติดทั้งหมด 2,009 คดีเป็นคดียาบ้า 1,505 คดี คดียาไอซ์ 472 คดี คดีเฮโรอีน 13 คดี พอลองดูไปในรายละเอียดเดือนตุลา 2565 พบว่า ยาไอซ์ คดีจำหน่าย 3 คดี ผู้ต้องหา 4 คน ครอบครองเพื่อเสพ 12 คดี ผู้ต้องหา 12 คน จำหน่ายยาบ้าจำหน่าย17คดีผู้ต้องหา17คนครอบครองเพื่อเสพ398คดีผู้ต้องหา404คน คดียาเสพติด55คดีผู้ต้องหา5คนครอบครองเพื่อจำหน่าย19คดีผู้ต้องหาอีก27ราย ส่วนใหญ่จับได้แต่ผู้เสพ แต่ผู้ค้า ไม่สามารถจับได้เลยหรือจับได้น้อยนะครับอันนี้เป็นตัวเลขนะครับท่านประธาน แต่สถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่บนเกาะภูเก็ตที่ผมเคยหารือไปแล้วว่า เป็นแหล่งจำหน่ายขนาดใหญ่ในพื้นที่ยืนขายเกลื่อนริมถนนไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายแต่อย่างใดให้เด็กเล็กวิ่งส่งยา หรือวิ่งนำยาไปให้ผู้เสพ เวลามีการจับกุมก็จับได้เฉพาะผู้เสพ หรือให้รายย่อยๆแต่ไม่ได้จับถึงรายใหญ่ในพื้นที่ เดี๋ยวผมมีคลิปสไลด์ให้ท่านประธาน ได้ทราบนะครับ ขอคลิปครับนี่คือคลิป นะครับการยืนขายอยู่ริมถนนนะครับที่ตำบลราไวย์นะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับ หมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านชาวไทยใหม่นะครับจะยืนขายกันริมถนนนะครับจะเห็นนะครับผู้ขายนะครับเดินข้ามถนนนะครับ มาส่งยาเสพติดนะครับให้กับผู้เสพแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ ได้เข้าจับกุมทันทีแต่จับกุมได้แต่ผู้เสพ ทำไมผู้ค้าครับไม่ไปจับนะครับปล่อยให้มีการยืนขายกันอยู่ริมถนนอยู่ได้ นะครับจะให้เป็นโอท็อปของตำบลเลยหรือไงนะครับ นี่คลิปแรกนะครับ จะเห็นได้ชัดแล้วขอคลิปที่สองครับ นี่คลิปที่สองนะครับการจับกุมนะครับในพื้นที่ชุมชนนะครับเสี่ยงต่ออันตรายของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับ โดยการจับกุมนี่ครับไล่ล่านะครับระโหด นะครับแต่เพื่อจับกุมได้ตรวจค้นมียาบ้าพบยาบ้าอยู่2เม็ดนะครับดูการจับกุมครับเห็นไหมครับเป็นพื้นที่ชุมชนนะครับ อันตรายต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับประชาชนก็ฝากมาว่าเขาก็ระหวาดระแวงในการใช้รถใช้ถนนว่าจะมีการจับกุมกันเมื่อไหร่นะครับทำให้ประชาชนเกิดอันตรายได้นะครับนี่คือ2คลิปนะครับ ผมขอฝากท่านประธานไปยังเลขาปปส.นะครับ เพื่อไม่เกิด ความเสียหายต่อประชาชนและเยาวชน ของเราไปมากกว่านี้ ขอให้ท่านได้ช่วยชี้แจงว่าจังหวัดภูเก็ตหรือในเมืองท่องเที่ยวต่างๆ ท่านมีสถานการณ์เพิ่มเติมหรือมีแผนงานดำเนินงานอย่างไรในพื้นที่พิเศษอย่างนี้ในปีต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ